กลอเรือกลอจ้วนกลอนา กลอป้ากลอป้อนกลอเทลับกลอเทนอนกลอป้อนกลอว่ากระไดใจกล้ากลอมากลอไปพระครูฐานจะให้ครูกับหลายพวกครูนี่ไปอย่าได้จากาขาขางาจาจาจายาสางะละลังพุทธังปัสสะธัมมังปัสสะสังฆังปัสสะพุทธังสูนธัมมังสูนสังฆังสูนอีสูนอาสูนต่อประมูลสูนด้วยนะโมพุทธายาโอมพระพรหมเตอจงมาสู้กันนามพระเพชรจะลูกกันเตอจึงมากันจังเตอจึงไอตาอ้วโดยตำปอยเจ็ดควักควักหนึ่งเจอนางนอนเลี้ยงม้อนควักหนึ่งเจอนางนอนเลี้ยงวัวควักหนึ่งเจอพัวมีความรักควักหนึ่งเจอพัวรักไม่ไกลควักหนึ่งเจอเจ้ารอง่ายควักหนึ่งเจอพญารักใจควักหนึ่งเจอพญาจับความเสียตะวะหะตะวะง่ายทีนี่ทิ้งเอ ก็เชิญพระราชสีห์ตั้งจ้ามาทำการมงคลเชิญลงในหม้อน้ำมนต์วิจายาเตสัตตานาเกก็เชิญพระผู้ชงตั้งเจ็ดเสด็จมาทำการมง